คลาสสี่สองเข้ามาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมา test ว่าตัวชูล่าคลาสสี่สอง damage มันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละคร อยากจะเติมเพชรเติมเกมก็ขอแนะนำร้าน Richman Shop เพียงแค่ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม อาร์ โอ เอ็กซ์ ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นจะเติมเพชรหรือคาฟ้า วี ไอ พี ก็ถูกกว่าเติมเองในเกม ส่วนใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com slash home สามารถเลือกผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ และยังมีระบบสมาชิกเอาไว้สะสมแต้มแลกส่วนลดกันได้อีกต่างหาก หรือจะ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงาน ให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน การันตีด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Inquisitor มาแล้วจ้ะ Inquisitor นะครับ เราจะ test แค่ว่า damage จากคลาสสามไปคลาสสี่มันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยอะไรยังไงขนาดไหน ดังนั้นผมจะไม่ได้ย้ายการ์ดย้ายอะไรยังไงมาให้มันแบบครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ หรือว่าจริงๆ ย้ายการ์ดจริงก็ย้ายได้เนาะ เดี๋ยวนี้มันย้ายฟรีแล้วอ่ะ มันไม่ได้เสียตังค์แล้ว test แล้วก็ย้ายๆแม่งมาแล้วกัน ใส่ครบหมดทุกอย่าง จะมีแค่อาวุธที่ไม่ได้ย้ายตีบวกมา อ่ะ skill combo ตัว buff ก็จะมี Blessing Sen กับ Rising Dragon อย่างที่บอกนะครับ มีแค่ skill buff และ skill โจมตีผมคือ Gate of Hell skill เดียวเท่านั้น อาจจะมีกดไอตัวนี้ด้วย จำไม่ได้ว่าแม่งคือชื่อ skill หาอะไรนะครับ แต่ว่าจะกดแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ได้กดบ่อย เดี๋ยวเราจะใช้หลักการเดียวกันกับตัว Knight นะ ตอนนี้คือจะ test มันที่ สอง นาทีนะครับ คิดว่า ดี พี เอส น่าจะวิ่งอยู่สักประมาณหลัก สองพัน นี่แหละ แต่ไม่รู้ สองพัน เท่าไหร่นะครับ ครบ สอง นาที จะยืน สองพันหนึ่ง ได้ไหม ขึ้นไป สองพันสองร้อย เลยเว้ย แล้วก็ตกลงมานะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยประมาณนะ ตีเป็นว่า สองพันสองร้อย แล้วกัน ทีนี้ตัว skill ของคลาสสี่ที่มันเพิ่มเข้ามา ก่อนที่เราจะกดเรามาดูกันก่อนแล้วกัน ตัว passive อย่างที่แจ้งว่าผมก็จะพยายามกดให้มันเต็ม สิบ ทั้งหมดสำหรับ skill passive skill ของตัวชูล่าคริน่าจะอยู่ทางฝั่งซ้าย Second Phase Second Judgment แล้วก็ Second Flame คิดว่า สาม ตัวเนี้ยน่าจะเลือกใช้แค่อันใดอันหนึ่ง เพราะว่า สาม skill นี้มันใช้พร้อมกันไม่ได้อยู่แล้ว อันแรกตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าเราต้องการตีให้มันแรง แต่อันแรกมันเพิ่มเรื่องป้องกัน อันที่ สอง เพิ่ม P damage ไม่ใช่ Final P นะ เป็น P damage เท่ากับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ P attack ส่วนอันที่ สาม ก็เป็น P damage เหมือนกัน แต่ให้เยอะกว่านะครับ เป็น สามร้อยสี่สิบ ก็น่าจะต้องเป็นอันที่ สาม นี่แหละที่น่าสนใจสุด Second Judge ถ้าผมใช้ตัว Triple Attack อันนี้ก็น่าจะต้องใช้ Third Punish ก็ต้องใช้ เดี๋ยวผมกด re skill ก่อนแล้วกัน Blessing เต็มสิบ Passive Increase Agility เต็มสิบไคลี่จริงๆผมใช้ไหมวะ ช่างแม่งแล้วกันเฮียอัพไปก่อน เต็มสิบ Passive ตัวนี้ต้องอัพ Passive ตัวนี้ก็ต้องอัพ อะไรที่เป็น Passive อัพอัพไปก่อนนะครับ Call Spirit ต้องอัพ Triple Attack ก็ต้องอัพ Zen เป็นสกิลกดใช้อัพ Critical Explosion อัพ Body Reload ก็ยังไม่อัพเลยครับ ช่างแม่งนะฮะ ตอนนี้ Rising Dragon Extraordinary Crescent Bow อันนี้ต้องอัพ ห้า เพื่อผ่านไปยัง Gate of Hell Gate of Hell ก็ต้องอัพเต็ม สิบ เหลืออีก แปดสิบเจ็ด แต้ม Passive อัพให้เต็ม อะไรที่เป็น Passive เราอัพอัพแม่งเข้าไป Passive มันช่วยเหลือเราได้สะแหม ตัวนี้เราอัพแค่ทางผ่าน เพื่อไปเอา Second Flame เต็ม สิบ แล้วก็ Second Judge เต็ม สิบ Third Punish ใช้ Massive Flame ใช้เหมือนกันเต็ม สิบ อ่ะ เหลืออยู่ เจ็ด แต้ม ตัวสกิล combo แน่นอนอันแรกเราก็ต้องอัพที่มันเป็นสกิล buff ไว้ก่อน Blessing Sen นู่นนั่นนี่นะครับ อันที่สอง Second Judgment Second Judge Third Punish เฮ้ย ไม่ใช่ Second Judgment สิเฮียต้องเป็น Second Flame ให้มันอยู่หน้าสอง นี่ Gate of Hell อยู่นี่ Massive Flame อยู่นี่ Critical Explode โอเค แล้วก็เอา auto ตัวนี้ออก อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็เซตมั่วๆ ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าไอ้ที่เซตนี้มันจะถูกจะผิดมั่วๆเล็กน้อย เดี๋ยวมาดูว่าคลาสสี่สภาพมันจะเป็นเยี่ยงไร จากเมื่อกี้คลาสสาม สองพันสองนะ ดี พี เอส ไฟล่วงหล่นไม่เลิก แต่เหมือนกับจังหวะในการต่อยมันก็จะเสียไปประมาณหนึ่งนะ เฮ้ย แต่ดูแค่นี้ก็เหมือนจะแรงขึ้นแล้วนะ โอ้โห แรงขึ้นชัดเจนครับ สองพันสอง ขึ้นมาเป็น สองพันเจ็ด สองพันแปด แล้วครับ สองพันเก้า yes เค สามพัน เดี๋ยวก่อน มึงขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเหี้ย ถ้าจาก สองพันสอง แล้วขึ้นมาเป็น สามพัน เท่ากับขึ้นมาเป็น แปดร้อย หน่วย แปดร้อย หน่วยนี้ขึ้นมาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่เป็นการเซตสกิลแบบมั่วๆด้วยนะ สามพัน กว่า สามพันหนึ่ง ยืนระยะ สามพัน ได้ไหม ดี พี เอส ค่อยๆตกลงมา เริ่มดูมีอนาคตหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> มีอนาคตไหมวะ อย่างนี้ สอง นาที สามพัน ขึ้นมาประมาณ แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ตอนนี้ strength ผมเท่าไหร่ สี่พันหนึ่ง cri damage หกร้อยเก้าสิบสาม น่าสนใจทีเดียว ถ้าให้ตัวมอนมันตีเรา มันจะแรงขึ้นไหม แต่ลองดูได้ ไม่เสียหาย มีสกิล เอ โอ อี สกิลวงกว้างเพิ่มขึ้นนะครับ จากของเดิมที่มีแต่สกิลเดี่ยว นี่ให้มอนมันตีเรา damage ก็ขยับขึ้นมาอีกตรีสหนึ่ง ได้ buff ที่อะไรเพิ่มด้วยก็ไม่รู้ หรือว่าไม่ใช่ buff เป็น tag boss ถ้าเปิดให้บอส โอ้เยสเคเฮีย ไอ้สัสสะท้อนตายครุยถ้าเปิดให้บอสตีก็แรงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งได้เป็น สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อย ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะว่าไม่ว้าวก็ว้าวนะ ว้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไม่ใช้ Massive Flame ดูเมื่อกี้ test แบบไม่เปิด เอ ไอ นะ ได้อยู่ประมาณ สามพัน สรุปแล้ว Strength ก็ยังดีกว่าใช่ไหม ผมคงตอบชัดๆไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่มีตัว AGI แล้วไง พอมัน test AGI ไม่ได้มันก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับ ส่วนใหญ่มันก็คือแค่เพิ่มตัวคูณ AGI คือคุณจะเล่นเป็น Strength ก็ได้ เล่นเป็น AGI ก็ได้ครับในแง่ดีกว่าก็เลยไม่กล้าพูดครับว่ามันมันดีกว่าชัดๆดีกว่าจริงๆไหม อันนี้เหมือนกับไม่ใช้ไอตัว Massive Flame เหมือนจะได้ ดี พี เอส ที่ดีกว่านิดนึง มันก็คงต้อง test บ่อยๆแหละ ดี พี เอส มันมีแกว่งไปแกว่งมาอยู่เนี่ยระหว่างใช้กับไม่ใช้ ต่างกันอยู่นิดนึงครับ เหมือนจะดีกว่าอยู่นิดเดียวสำหรับตัวสกิล Massive Flame แล้วถ้าจะมีก็มีตัวเนี้ยที่มัน buff ถ้าคุณได้ AGI เกิน สามพัน หน่วย ไอ้ทุกหนึ่ง AGI ที่เกินเกิน สามพัน หน่วยมา มันจะเพิ่ม เอ ที เค ให้ สี่ หน่วย ผมมองว่า buff ตัวนี้มันแค่ buff มาทำให้ AGI มันไม่ได้เสียเปรียบ damage จากตัว Strength ไปเยอะ แต่จะถึงขั้นได้เปรียบเลยไหมดีกว่าไหมอ่ะเอาง่ายๆว่าดีกว่าไหมแรงกว่าไหมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมันก็อาจจะต้องเอาไป test ดูอีกทีนึงแหละ ใครที่ทนเล่นตัวชูล่าคริมาจนถึงปัจจุบันนี้ คุณก็อาจจะ happy ที่ ดี พี เอส มันเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผม test ใน condition เดียวกันกับตัว Knight ให้แล้วกัน test ใน condition เดียวกันคืออะไรก็คือ เดี๋ยวจะเอาไอ้ตัวอาวุธทองแบบไม่ตีบวก ไม่มี off แมวแต่ว่าของอย่างอื่นคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันหมดเกราะก็อาจเดี๋ยวผมใช้เป็นเกราะโอดินไปด้วยเลยก็ได้ มันจะได้ไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบของไอ้ตัวเกราะเวสเปอร์มา แล้วก็ทาริสก็จะใช้เป็นทาริสคริไม่ได้ใช้เป็นทาริสไฟ อันนี้มันก็เป็นการดูคร่าวๆนะเทียบคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นหรอกแต่พอจะเห็นภาพได้อยู่ตามที่เห็นนี่ Strength สี่พันสองร้อย cri damage จะเยอะกว่าหน่อยนะ cri damage ตัวชูล่ามัน หกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้มันได้อยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง เวลาใส่เป็นตัวขากบ อาวุธไม่ได้ตีบวกเหมือนกันนะ ใส่แค่การ์ด test ตัวเดียวกันนี่แหละออกลอดเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนกัน ไปเลยลูกพ่อ สอง นาที ลองดูครับ ตัวไหนมันจะแรงกว่า condition แทบไม่หนีกันนะ เมื่อกี้ผ่านมา หนึ่ง นาทีได้อยู่แค่ สองพัน กว่านะ ขึ้นไม่ถึง สามพัน ถ้าดูในเงื่อนไขใน condition ที่ใช้คำว่าใกล้เคียงกันแล้วกัน มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันแบบเด๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน condition ที่ใกล้เคียงกันเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตัวชูล่ามันได้ ดี พี เอส ที่แรงกว่า แรงกว่าอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะเหมือนที่บอกว่าจากตัวไอ้ Knight Cri class สามขึ้นมาเป็นคลาสสี่ ดี พี เอส มันขยับขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวชูล่าเนี่ยจากคลาสสามขึ้นมาคลาสสี่ ดี พี เอส มันขยับขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าวัดแค่เรื่อง damage ตัวชูล่าก็เหมือนจะมีภาษีดีกว่านะ เอาเป็นตอนนี้ถ้าใครชอบก็เล่นตามที่ชอบแล้วกัน เอาจริงๆแล้วจากผลที่ test ไปตัวละครผมมันยังอัพ skill ไม่ได้เต็มที่ด้วย มันมีบาง skill ที่ไม่ได้อัพ คำนวณโดยถัวเฉลี่ยแล้วถ้าอัพ skill ทั้งหมดโดยถูกต้องเนี่ยผมคิดว่าตัวชูล่าคลาสสี่มันน่าจะมี damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมเลย จากหมายถึงว่าจากคลาสสามขึ้นมาคลาสสี่ damage น่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยในความเหมาะสมว่าสาย cri ควรจะเปลี่ยนมาเล่นไหมในเมื่อ damage ตัวชูล่ามันเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้ ผมตัดสินใจแทนใครไม่ได้ ก็ต้องไปลองเปรียบเทียบลองไปดูเอาเอง แต่โดยคร่าวๆ damage ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควร ทีนี้เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยว่านอกจากสาย cri สำหรับสายปาบอลเท่าที่ไปหาข้อมูลมา damage ก็เพิ่มขึ้นใกล้เคียงกันคือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากคลาสสามขึ้นมาคลาสสี่ก็ถือว่าเป็นการ buff ตัวละครขึ้นมาที่ดูน่าสนใจทีเดียวเชียว ใครดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DevilReview ให้ด้วยแล้วกันครับ